ป้องกันมิจได้ในคลิกเดียว Samsung One UI 6 มี Auto Blocker มิจมาแบบไหนก็เอาอยู่ เคยไหมได้รับ SMS พร้อมกับลิงก์แปลกๆ แล้วเผลอกด ถูกหลอกให้โหลดแอปที่ไม่รู้จัก ไม่กล้าเสียบสาย USB ตามที่สาธารณะ เพราะกลัวโดนแฮ็ก ดูดข้อมูล ดูดเงิน ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป แค่เปิดสิ่งนี้ Samsung Auto Blocker วิธีการเปิด Samsung Auto Blocker ไปที่การตั้งค่า เลือกความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัว เลือกตัวบล็อกอัตโนมัติ กดเปิดได้เลยค่ะ ง่ายๆแค่นี้เองค่ะ ไปดูกัน ถ้าเราเปิด Samsung Auto Blocker แล้วมิจฉาชีพพยายามจะหลอกเรา จะเป็นยังไง ตัวอย่างเช่น กรณีที่มิจฉาชีพส่งแอปผ่านมาทางแชท เมื่อเรากดโหลด แล้วกดติดตั้ง ระบบจะไม่ยอมให้เราติดตั้งไฟล์ เพราะเป็นแอปที่ไม่น่าไว้วางใจ ในกรณีที่เราไปใช้ USB ตามที่สาธารณะ ระบบจะไม่ให้แฮกเกอร์แฮกเข้ามาที่เครื่องของเรา หรือทำการดูดข้อมูลของเราได้ค่ะ เห็นไหมคะ Samsung Auto Blocker ป้องกันมิจในคลิกเดียว อย่าลืมเปิดกันนะคะ